สวัสดีค่ะ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนซุปเปอร์เอ็กซ์สวนน้องชายค่ะ อันนี้บูนี่ อายุหนึ่งปี โตโตมากเลยเนี่ยสวย สวยมากเลยค่ะอายุหนึ่งปีเอง เนี่ยค่ะ มีผลด้วยนะคะ วันนี้มีผลด้วย มีผล นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูนะคะ โอ้ยกดมีดแทบจะไม่ลงเลยนี่ อันนี้เป็นสวนของซุปเปอร์เอ็กซ์นะคะ ขยายสาขาเข้ามา นี่ค่ะเนื้อเขาเนื้อบูดี้จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เหลืองสวยมากค่ะ
ใช่
เหลืองสวย
เหลืองสวย เหนียวมันเหนียวหนึบ อันนี้เป็นต้นของเขา นี่ค่ะ เป็นต้นของเขา อายุหนึ่งปีนะคะ บูดี้จะโตเร็วมาก นี่ค่ะ
สีสวย
เดี๋ยวเราจะไปนั่งชิมกันร่มๆเนาะ
ไป
วันนี้จะให้ดูสวนดูบรรยากาศของสวนค่ะ อันนี้จะเป็นบูธเจ็ด บูธเจ็ดอายุหนึ่งปี เนี่ยค่ะ อายุหนึ่งปี เป็นกิ่งเสียบยอดนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นมิวแทนอายุหนึ่งปี จะเป็นลีด แล้วก็มีปีเตอร์แฮทค่ะ อายุหนึ่งปี อันนี้เพิ่งเริ่มปลูก
เพิ่งเริ่มปลูก
ค่ะ
กิ่งพันธุ์มาจากไร่เพชรพญาเย็นทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตาม รอมาดูติดตามผลของปีหน้านะคะ ว่าตัวไหนจะติดผล
โอเค
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเนาะ
ไป
ค่ะ วันนี้จะมาพามาชิมนะคะ ชิมบูนี่ผ่าไหนดี ไม่เอาที่ชามานี่เดี๋ยวย่าผ่า
อืม
อ่า เดี๋ยวลองชิม
อย่าไปชิม
ลองเทสดูนะคะ นี่เนาะ ลองดู ดูสีสันเขาค่ะ
อืม
อันนี้ หอมดูเปลือก ดูเปลือกร่อนมาก เปลือกร่อนมากค่ะ นี่ค่ะ
มันเหนียว หนึบเลย
อืม
อือหือ
ชาชิมดิลูก
เหนียวหนึบติดหวาน
อืม
อืม
ใช่
นิดๆค่ะ มันเหนียวมาก เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าปลูกค่ะ ถ้าเจ้าของเขาไม่หวงชื่อนะ ดัง
อืม
ค่ะ เนี่ย อร่อยมาก
อร่อย เด็กน้อยทานได้นะคะ
อืม
ผลไม้ชนิดนี้มีประโยชน์ มีประโยชน์กับร่างกาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทานได้ สูงอายุก็ทานดี เพราะว่าไขมันดีเขาเยอะ
มันเหนียวหนึบ
มีรสชาติด้วย
ใช่ค่ะ
อืม โอเค อร่อยมาก การันตีค่ะ
ไร่เพชรพญาเย็นค่ะ พามาดูโกเมนค่ะ ลูกสวยมาก โกเมนจะเป็นสุกแล้วออกเป็นสีม่วงนะคะ เนื้อหนา เหลืองมัน ติดหวาน และไม่ค่อยเป็นโรค ติดลูกดีมาก ติดลูกง่ายโตเร็ว ดูแลไม่ยาก ปลูกง่ายกับปีตาสันนี่ค่ะ เนี่ยดูผลเขาดกมาก เห็นไหมคะ ดกมาก ผลใหญ่สวย อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะคะ น่าจะแก่ประมาณกรกฎาสิงหา นี่ค่ะ ดกทุกต้น ข้างบนก็มีนะคะ นี่ให้ดูข้างล่าง นี่ค่ะ ดกเป็นพวงเลย ลูกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้น ลูกใหญ่สวย นี่ค่ะ อร่อย เนื้อเนียน เหนียว มันหวาน รูปทรงสวยนะคะ น้ำหนักลูกหนึ่งก็ น่าจะประมาณเจ็ดขีดแปดขีด ใหญ่สุด เดี๋ยวแก่แล้วจะมาผ่าให้ดูชมอีกนะคะ บ๊ายบาย